คุณแม่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
หวัดดีหวัดดีหวัดด
<coughs> สีวัสดีคุณแม่ครับพี่น้อง FC
หวัดดีทุกผู้ทุกคน
ครับผม
<laughs> งวดที่มาเอา
ฮะ
เอา
คักๆได้ติ
ปังๆอีกอะ
เอาฟังนี่ได้ติ
ปังๆอีก
เออ
งวดมานี่เอา
คือ 78มาหันเนาะ
แข็งแข็งเอาปังปัง นี่แม่ว่า
เป็นไรแม่ถวายป้ายแดงให้ปู่น่ะเป็นไรบาทนี่มาตามหน่อยเด้บาทเนี่ย
เออ
โอ้
FC รออยู่
บ่ทัน
มาตามนัดเลยติ
ฮะ
ฝันกับบ่ทันฝันอีก
ฮะ
อืม
บ่คันฝันคันสินั่นคันสิ
สิกล้าฟันธงอยู่
เออบ่ทันฝัน
โอ้เอาไปเลยเมื่อวานที่
ฝันว่าได้นั่นได้นี่นะมันสิแม่นมีได้มีได้
อืม
มีแต่ฝันตอนว่าได้เฮ็ด
เออได้เท่านั้นล่ะ
ไปเก็บเห็ดเท่านั้นแหละ
บ่ทันฝันเออ
อืม
ฝันอีก
อืม
แต่พุ่นล่ะ
เอาถวายป้ายแดงรถเด้รถป้ายแดงให้แม่ทะเบียนเท่าไหร่
รถไฟแดงมันอันว่า
ทะเบียนเท่าไหร่
มีแต่ราคาแหม
อืม
199
โอ
199โอ้้
เป็นราคา
มันบ่มีหาเบิ่งแล้วก็บ่มี
อืม โอ้
หาเบิ่งก็บ่มี
ที่ว่าคนมาหมดอำเภอเลยวัน
มาหลายหมู่บ้าน
ที่
มาบ้านอำเภอ
อันศรีสุวรรณมัน
เออ
พระเจ้ามาเห็นหรือว่าโอ๊ยบ่เห็นจักเที่ยซั่นมาเบิ่งหอปู่
เออ
เออบ่เคยเห็นติ
เจ้าผู้พกผู้บ่มาจักเที่ยนะ
เออ
โอ้
บ่เห็นจักเที่ย
สมสารสมเรือเลยสิ
เจ้าบ่มาเจ้าก็บ่เห็นแล้วว่าแม่
ไม่แม่นอยากมาเห็นหน้าแม่พร้อมบ่แม่
ฮะ
บ่แม่นอยากมาเห็นหน้าแม่พร้อมบ่
เออก็ซุมเพิ่นถูกเลขนำ
<laughs> นั่นแล้ว
เพิ่นมาเอาเลขนำ
เออ
นั่นเห็นบ่นั่น
งวดก่อนน่ะเพิ่นถูกบัดนี้เขามาเด้อซั่นบอกว่า
เออ
เออ
คันถูกแล้วเขามาข้อยพอไป
เออ
ตาทุกข้อยสิเลี้ยงว่าซั่นเมื่อวาน
สั่นตัว
เออ
สั่นตัว
เขามา
เขาจะละแจกจึมๆมา
อืม
มาหลายอยู่แล้วว่า
โอ
เขามาหาคนดังเลย
้ เออ
เออ
บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง
คนดัง
เออ มาขอโศกน้ำมาขอเพิ่ง
เออ
อันนั้นน้ำแหละ
ขอหอยขอแขนนำผู้มีโชคมีวาสนา
อืม
มีก็มีเทื่อละน้อยสร้างหอมเถาะว่าแต่มันถือคู่งวดแล้วสิเนาะ
ซื้อจังได๋ก็ถูกไหม เออ
บอกผู้ใดเขาก็บ่ซื้อน้ำติละแท้ติ
อืม
บ่
มันก็ดวงเพิ่น
คนบ่เชื่อเนาะ
เออ
เอาผู้เดียวนี่แหละติ
ดวงเพิ่น ดวงเพิ่น
นั่นน่ะผู้บ่เชื่อผู้หนึ่ง
<laughs> เอ้ายามเพิ่นแม่นเพิ่นก็แม่นเด้อล่ะพ่อก็ได้
แล้ว
เออ
แม่นอยู่
ย้ำแล้วแม่แล้วก็แม่น
นี่มีเขียนไว้คักๆนี่ยังบ่ทัน
เออ
เออ
87แต่26
อืม
ขนาดใดทั้งบนทั้งล่างพุ่นนี่
เออ
อืม
เขียนไหนคักไข่เนี่ยปานนั้นล่ะวะติ
ว่าดวง เออดวงบ่มี
อืม
อืม
มีดวงเขาก็เห็นเขาก็โป้เหรอเจ๊เขาบ่มีดวงเห็นแล้วก็เสียอยู่ติ
แต่เพิ่นนั่นไปบาน่ะเพิ่นเข้าไปบาซื่อๆเพิ่นไปเห็น
อ่ะ
สมุดอยู่หั่น
เออ
เขียนได้นั่นเพิ่นก็ยังถือเนาะ
อืม
โอ้ขนาดไปบายเห็นซื้ออะไร
78ล่ะ เขียน78ไว้
เออเขียนไว้เทิงหั่นดิเลขงวดใดก็เขียนไว้เทิงหั่นโลดให้คน
โอ้เขียนฝากปู่ดูแลไว้
เออให้คนไปให้คนเห็นให้คนเบิ่งหั่นน่ะ
โอ
ป๊า
้
ดบอกไปนั่นล่ะติ
ล่างพุ่น
โอ้
<laughs>
อืม
ล่างอย่างเดียวติ
เออ
ปาดโท
โอ้จะแม่นยังวะวังนึงหั่นผู้ใด
อืม เออ
เออ
ก็ว่า ซุมเขาเบิ่งคลิปโอ้คือคักแถวซั่นวะ
<laughs>
ล่างอย่างเดียวเลยติ
เออว่า
แต่ว่างวดนี้มันเป็นจังไดล่ะคือ
เป็นจั่งใดแม่ว่านนี่เป็นจั่งใดได้ขอโชคขอหมาน
จุดนั่นแหล้ว
เออ
บ่
จุด จุดผู้ละอันเนาะจุดคู่เทียกับจุดผู้ละอันก็ไม่จำ
เออ
โอ้
สองคน
โอ้
เอ้าก็
ผู้ละ
นี่แหละชัดเจน
อืม
จุดผู้นั้นผู้หนึงได้43มันออก43เห็นบ่
เออ
อืม
โอ้
ผู้หนึงได้อีหยัง95บ่
มันดอกเก้าหาย
เออเขาได้95 ยายนั่นได้43
อืม
งวดเดียวกันบ่แม่
เออ
ออกทั้งบนทั้งล่าง
เอองวดจุดตั้ง95กับ43น่ะ
เออ
อืม
จุดผู้ละอัน
อืม
ผู้หนึงได้บนผู้หนึงได้ล่าง
เออเขาได้
อ้าตัว
59ผู้นั้นได้
43
เออสี่ เลขสามตัวนะมัน 5 534หรือ543นี่ล่ะ
เออ
โอ
เออ้
งวดนั้น มันผัดซุมนั้นก็บ่ซื้อเด้
เออ
เออ
แม่จำแม่นั่นก็บ่ซื้อบ่ฮอดซ่า
เอาจุด จุดซื่อๆบ่
มีแต่ข้อยซื้อผู้เดียว
เออ
ผมมาผู้เดียวอีกเลยสิ
เออ
เออเจ้าพุ่นล่ะวะ
เออ
เออ ก็สิได้ผู้เดียวเนี่ย
เออ
เออ
หวยหลายเที่ยเด้คันบ่คุ้มบ่ซื้อเด้ซุมนั้นก็ได้
เออ
อืม
แม่จำกับอันซุมมา
อืม
จังหันนำกัน
ต้องคุ้มบ่
ซื้อลองแหน่ว่าซั่นดอก
เออ
ต้องคุ้มไม่เสียสิ
เออ มาถือกน้ำเลี้ยนสองงวดนี่
อ่า
สอน
อืมอืม
แต่กี้เพิ่นบ่นั้นเด้
อ่าอ่า
หวยผู้ใดบ่เสียก็ตาม
เออ
เออ แม่เคยได้เนาะ
มันก็เป็นตาเสียอยู่เดะล่ะ
อืมมันได้ทุกงวดก็เป็นได้เสื้อแล้วแม่
มันหันก็เขียน
เออ
ว่าก็เขียนใส่กระดาษเมืองเกิงได้78
จักแล้ว
เออ
เม็ดเดียวล่างพร้อมพี่น้องเอ้ย
เออ
เขียนอีหลีล่ะเขียนไว้ยังวะ
บ้านไป
งวดเอ้ยเขียนไว้
จุดธูป
เออ
จุดคนละดอกคือเราบอกเนี่ย
เออ
ได้แสดงว่าได้คนละตัว
เออคนละตัวนะ
โอ
เอา
้
ถามพ่อแม่แม่จำคนแม่จำหรือจะได้ไหม
ไปจำได้866
โอ้
866
โอ้อืม
พ่อแม่ได้ไหม
ของแม่จำ
เออ
ของยายได้247
247
เออ
อืม ไปตามตัวด้วยบัตรเนาะ
เขาได้สามเลยบ่มีสอง
ได้สามตัว
แสดง
อืม
บ่ทัน
เออ
นั่นคันสิบ่อันนั้นลืมบอกเด้อเด้อซั่นบ่ทันได้
บ่ทันไปเบิ่งอยู่บ่
ไปเบิ่งอยู่มื้อเช้าก็ไป
ลืมบ่ล่ะแม่
อ๋อ
ยังอยู่คือเก่า
แต่งอิหยังบ่ทันลืม
โอ
อื้ มไม่
ว้ายสามตัวแตกอีกได้จังหน่อย
ให้ลืมออกคืองวดบัก95นะ
เออ
ตัวยกกลางลืบถิ่มบ่เห็นเห็นแต่เก้ากับห้าซั่นเห็นบ่งวดนั้นก็ได้
เออ โอ้
ถ้างวดใดสิให้สองตัวก็คือ
เออคือว่าหั่น
เออ
แต่มี
ตัวบ่แม่นก็คือเริ่มเลือกทิม
เออ
จุดขึ้นมาเห็นสองแล้วคืองวดว่าหั่น
อืม
เออ
ใช่ไหม
งวดนี้ดิ
อืม
งวดนี้สิเป็นจั่งใดล่ะ
247ดิ
เมื่อวานยาศูนย์แห้งโอว่าศูนย์แห้งว่าซั่นเมื่อวาน
เอา
เออ
ฮะ
ศูนย์แห้งว่าซั่น
โอ้ภูมิ
เพราะว่ายาเข้าข่อยว่าซั่นเมื่อวาน
ที่
โอ้
โอ้
โอ
ข่อย้ก็บ่รู้สึกตัวเนาะ
เอาแล้วพี่น้อง
อืม
เอาศูนย์จังได๋คือสิศูนย์ให้หยังล่ะ
ศูนย์ศูนย์แล้วกูให้สูสามงวดแล้วสูคือบ่เอาว่าซั่น
โอ
โอ
กู้ตีแป้นอยู่
้
เฮ้ย
ว่าซั่น
ปาโธ่
บ่แม่นศูนย์สาม
ซั่น แม่น แม่จำบ่
อืม
เออ
เมื่อวานนี่ข่อยก็ฮ้วยจักเป็นจั่งใดข่อยก็เคลิ้มๆไปเป็นจั่งใดบุ
อืม
เออ
เมื่อวาน
เออ
เป็นบ่รู้สึกตัวเลยบาดนี้
โอ
เว้าไปว่าซั่นว่าซั่นบาด
้ โอ้
กูให้ชูสามงวดแล้วติ
แม่นอีหลีสามงวดอีหลีอยู่
อื ม
เพิ่นให้สามงวดดีเลยเจ้
แต่จุดธูปนั่น
อืม
สามมา
จนเป็นดาราเป็นจนดังเลยเจ้
เพิ่นหลุดปากบอกบ่ล่ะแม่
บ่บอกก็มีละมีแค่นี้
มีแต่ว่าศูนย์แห่ง
เออมีแต่ศูนย์ศูนย์
ศูนย์แห้งกวยสู้สามงวดแล้วศูนย์ก็บอกว่าติ
เออ
03 แล้วเนาะเพิ่นวางกันเอาแห้งเลยเนาะ
ว่าเท่านั้นแหละ บ่เอาบ่ตีเอา
เออ
เอาแต่นำเพิ่นบ่ดิ
เอาแต่เลขทูปเลยเจ้
แต่เลขล็อกได้ต่างหากบางหนึ่งถือล็อกเด้อ
เลข เพราะว่าเลขรอดมัน
อืม
26
โอ้
26ล็อกของยายมันมีสี่ปอง
ล็อก มาไปก่อนนี่
งวดนี้เห็นปะ
มาแล้ว
ฮะ
นี่สี่ปอง
มาแล้ว
ตัวได้แน่เลยไหม
75
อ่า
ตีไปหลายมันหลายตัวเอาเลย
เจ็ด อ่า 75
71
โอ้ติดเจ็ดพี่น้อง
71
72
72
อ่า
76
76
เออ
อืม
ห่วย แม่นตัวเดียวนี่บ่
นี่ละสี่ปอง
อืมสี่ปอง
อันนี้
รูดเจ็ด
7นี่เป็นเลขสูตร
เออ
อืม
อันเลขสูตรงวดที่ผ่านมาได้26
จับหลัก เออมาหลักสองมาก่อน
อืม
โอ้อันนี้งวดนี้มาลักเจ็ด
เอองวดก่อน งวดก่อนก่อนพูนก็มาหลักเก้ากับเก้าหยังเก้าหามันก็ถือกับปู
มันก็เขาก็เลขทูเลขทูบแม่ตัวนี้72นี่
โอ้ตรงกัน
ก็จังว่าหั่นแล้วมันก็มาคือมาเข้ากันเถอะดอก
อืม เออ
ก็สิไปอำเภอมัน
โอ
ซื้อ้
เออสิเขาเพื่อได้สิ
เอาแล้วหมู่บ้านผู้เขามาจ่ายเงินอยู่หั่นเลย
โอ้เธอ
ที่
โอ้
จ่ายอยู่ในหอปูเลย
เออใจ
เออ
จ่ายแล้วพากันซื้อพร้อมมันนะก็มา
ปูเป็นพยานอะซื้อพร้อมเลยบ่แม่
เออ ซื้อแล้วเขาก็
เอาแล้วใจออกดิ
เส้นพร้อมซื้อไว้เส้นไว้
แม่เน้นตัวใดนี่อันเลขสุดนี่ นี่มีตัวเน้นบ่
วงไปก่อน
สี่คู่นี่
เออ ตัวได้ไหม
สี่คู่เม็ดมัดไปเลย
แต่ว่ามันเข้ากันกับมันนี่เนาะ
เออ
นี่ล่ะมีตัวนี้กับ ตัวนี้ล่ะมาก
ตัวนี้ก็ 75นี่อ๋อ 72กับ 75
มากกว่า
ตัวมัก
งวดบางนึงก็ขึ้นต้นก้อนโมแม่น
เลขสูตร
เออ
626เลยดิ
ครับผม
ส่วนเลขสูตรสิเน้นอยู่ที่
โอ้
อืม
75และ25
อ่า
อืม
6 2 7
7 72
เออ 72
เออ
2
เออ 7 75 72
75และ72
อ่า
ส่วนเลขทูป
ส่วนเล
ถ้าสิกลับบ่กลับก็
อืม
กลับเอาโลดคันมากลับ
ขทูปอยู่ที่
เออ
247
อืมครับผม
โอ้
นะ
อืม
งวดนี้สิบ่สามตัวบ่เพิ่นบ่ลึกบ่พอตัวเนาะ
เออ
เออ
จังว่านั่นละ
เป็นไปได้เบิด
น้ำบ่หรอสูบนั่งน้อยเอาให้มัน
อืม อืม
โอ้ให้คุณแม่ยกให้เบิ่งครับพี่น้อง
ลองเบิ่งตัว
ครับ
บ่ซื้อหลายก็ซื้อน้อยซื้อพอได้ฟังว่าแต่มันถือคุงวดนะ
เออ คือเอาได้ฟังเนาะ ขอให้ไม่ได้ครบงวดเนาะแม่เนาะ
ผมจะได้พุ่งว่ะ
เอายกให้ได้ไหม
มันก็ซื้อน้อยบ่เป็นละว่า10ตัวร้อยตัว
ครับ เออ เอาแห้งเอาหน่อยบ่เป็นด้วยบัดนี้
อืม
คนแห้งกินป้วมบัดนี้
อืม
อืม
บ่ค่อยซื้อได้อย่างละตัวสองตัวเดียว
อืม ไม่ได้หน่อยเนาะแม่เนาะ
เอาหาขึ้นรถเนาะ
อืม เออเอามันได้หลายหล่นบ่
หลาย
โอ้แต่
หันมาสักทีนะแม่
ตรงกับธูปปูก็คือ 72ได้พี่น้อง
หันมาสีน้ำเออ
เออ
เด้อ 7227เนาะตรงกันกับเลข
เออ
75
ธูปปู่
เออ
71 72 76นี่เป็นเลขสูตรเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ครับอืม แต่ว่า
ส่วนเลข
ปูศูนย์ ปูศูนย์หลายศูนย์มาสามงวดแล้วศูนย์บ่เอาว่าซั่นว่า
อ่า
เออ
ก็เลยลงให้ครับพี่ครับ
อืม
แต่ว่าซุมนี้บ่เอาดอกเอาแต่นำปู่แล้วว่าซั่น
เออ
อาจจะนับ
เออ
หลายตัวซั่นเออกับอันเลขสูตรนี่
ปูเลยดิ
เออ
ว่าคันแม่นนั่น เขาเจ้าซื้อนำเลขสูตรอัน ซุมนี้บ่เอาเด้ซุมนั้นเอาแต่78เด้
อืม
โอ
โอ้
อัน้นี้เขียนให้ทุกคนเด้อันนี้ก็ได้นี่
โอ้ ครับอืม
บ่มีผู้เอา
อืม
มีแต่ตัวนี้ล่ะได้อะ26
เออ
อื
อืม
ม
เราบ่ปากเราอักเอาหั่นบ่
อืม
เอาแล้วบ่ได้78นำเขาแล้ว
เออ เออ
อืม
เอาหันมาดูมันมีอะไรไหมให้
เออ
จ้ะ
แคปหน้าจอบาทเนี่ย
เออ
เอา
เอาแคปหน้าจอเด้อพี่
เออ
เอา
น้องเด้อ
เออ
ให้มันหมานรวยๆเด้อ
ตัวรูปแบบแนวทาง
เออครับ
งวดนี้ให้ได้มาอีก
ก็จะได้กันไหม ให้มันมาเรื่อยๆได้เจ๊
ให้มันหมานรวยๆงวด
โอ้
เออ
มาใส่สิใส่สงกรานต์เด้
สาธุสาธุ
เออ
เออสงกรานต์นี่
เอาเงินไปเที่ยวสงกรานต์เนาะแม่เนาะ
พากันนัดกันแล้วเด้ป่ะ
ฮะวางไหนแม่
งวดสงกรานต์คันถือเลขงวดสิมาสิพากัน ยาวอยู่หั่นล้นแล้ว
โอ้ฟ้อนอยู่หั่นอีก
ไอ้ยา
เฮ็ดต้นเงินตัว
เออ
เออ
อยู่น้ำปูเลยเจ๊
เงินปูนล่ะ
อ๋อ
ครับ
อืม
กันนัดกันไว้ล่ะเด้
ครับผม
โอ้
เอาพี่น้องจะซุ่มให้พี่น้อง
อย่าลืมเด้อ FC ครับแม่ยามเพิ่นนัดไว้เรียบร้อยเด้
นี่พี่น้อง
<laughs>
เออ
นัดแล้ว
อ่าแคปหน้าจอครับผมเนาะ
เพิ่นเตรียมแต่ยาวแล้วอืม
เนี่ยแคปหน้าจอครับพี่น้องครับ
เตรียมพะยาวตัวคันถืออีกงวดนี้นี่
เออ
ยาวยังไงตัวบัด
เออ
ขอให้เฮงๆปังๆครับ
ใส่สงกรานต์ก่อนสงกรานต์
เออ
ผม
อ่าครับผม
เอาขอบคุณคุณแม่ยามหลายๆครับ
ถืออีหลี
ครับขอบคุณ
ผมเนาะ
เนี่ยเด้
แม่หลายครับผม
อ ถืออีกเรื่องงวดที่มา
ครับสาธุสาธุครับผม
ไอ้เที่ยวมา